สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นตัดใจจากเราได้จริงหรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นนะคะที่เพื่อนๆถามถึงนะคะ เขายอมตัดใจจากเพื่อนๆแล้วใช่ไหมนะคะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าการทำนายในวันนี้ดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะนึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาตัดใจจากเพื่อนๆได้จริงหรือเปล่านะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ deck ที่หนึ่งจะเป็นน้องหมีสีฟ้า deck ที่สองจะเป็นน้องหมีสีชมพู deck ที่สามจะเป็นน้องหมีสีเขียวนะคะ ชอบน้องหมีสีอะไรนะคะหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะน้องหมีสีฟ้าจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเขาคนนั้นตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ เขาคนนั้นนะคะที่คุณถามถึงนะคะเขาตัดใจจากคุณได้จริงไหม นะคะในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะ ราชินีถือดาบมาเลยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญค่ะอืม สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ เด็กค่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าจะมีการตัดจบกันไปแล้วนะคะนี่นะคะ ราชินีถือดาบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบพยายามมาเยอะแล้วนะคะเจ็ดไม้เท้า พยายามมาเยอะแล้วนะคะหนึ่งเหรียญก็คือมอบโอกาสให้แก่กันนะคะก็อาจจะมีการ ให้อภัยกันมีการแก้ตัวกันนะคะ นี่นะคะเดทนะคะ มันเหมือนจบไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะณเวลานี้เหมือนแบบขาดการติดต่อนะคะไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุยกันแล้วอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะมาดูต่อนะคะแล้ว ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนั้นเขาตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ The High Priestess ค่ะ Temperance นะคะ ขยับให้นิดนึง เขาตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาตัดใจจากคุณได้ไหมนะคะเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกค่ะนี่นะคะ The High Priestess นี่ก็คือแบบว่า เขายังกล้ากลัวอยู่นะคะก็คือว่า เขายังไม่สามารถตัดใจจากคุณได้นะคะก็คือว่า จะไปก็ไปไม่ขาดนะคะจะกลับก็ยังกลับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารอการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะคะรอให้คุณอารมณ์ดีขึ้นหรือว่ารอให้เขานั้นพร้อมที่จะเข้ามานะคะกลับคืนมานะคะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเขาเองเขาก็ยังมีความมั่นคงต่อคุณอยู่นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะเป็นความมั่นมั่นคง ที่จะกลับมานั่นก็ช้าค่ะขอเวลาเขา นะคะทำ อ่าหาเหตุผลหรือว่ารอให้คุณนั้นอารมณ์เย็นก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อไปนะคะทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะอืม สองดาบค่ะ หกถ้วยค่ะว้าว จัติค่ะอืมทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือว่า เขาก็จะยังดูคุณไปก่อนนี่แหละค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะ อัศวินไอ้ขออภัยค่ะสองดาบนี่ก็คือแบบว่า ตอนนี้นะคะคือเขานั้นก็ยังไม่กล้านะคะยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาค่ะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะที่ทางความสัมพันธ์นี้นะคะคุณทั้งคู่นะคะจะมีการ มาหยิบยื่นไมตรีให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะและจัสติกนี่ก็คือแบบว่า คือมันอยู่ที่ เขาและคุณนะคะจะตัดได้มีโอกาสตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ว่าจะกลับมาคืนดีกันไหมหรือว่าจะ ให้แยกย้ายกันไปนะคะคือแบบว่า ได้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้มาเคลียร์ความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะมีโอกาสตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะแยกย้ายอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่าตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นมัน ได้ตัดจบกันไปแล้วนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ใช้ความพยายามมาเยอะนะคะมีการให้โอกาสกันนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วค่ะ จบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หยุดการติดต่อนะคะ จบการ อ่า ที่จะได้พบเจอกันนะคะไม่มีการสื่อสารกันแล้วนะคะ ค่ะและในความรู้สึกของเขาความคนนั้น เขาตัดใจจากคุณได้แล้วจริงไหมนะคะเขาตัดใจไม่ได้หรอกค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนรอนะคะ รอให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้นมานะคะแล้วเขาจะกลับมา มาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่การกลับมานะคะของเขานี่มีบอกได้เลยนะคะว่าเขาช้าค่ะเพราะเป็นอัศวินถือเหรียญก็คือกว่าจะมานี่ก็ช้ามากเลยนะคะ ค่ะและทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะของคุณกับเขาจะไปในทิศทางที่ดีนะคะก็คือว่า ได้มีการนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าก่อนจะกลับมาได้เนี่ย จะต้องมีความลังเลใจนะคะจะต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ ว่า คุณกับเขานั้นจะ คืนดีกันไหมนะคะแต่ก็มีการมา มันกลับมาและไม่มีเรื่องทะเลาะกันนะคะก็คือว่าจะมาคุยกันดีๆนะคะมาหยิบยื่นไมตรีที่ดีให้แก่กันนะคะไม่ได้เป็นแฟนก็ขอเป็นเพื่อนหรือว่า ไม่ได้เป็นเพื่อนก็คือไม่โกรธไม่เกลียดกันนะคะ ค่ะและความสัมพันธ์นี้นะคะคุณทั้งคู่นะคะจะมีการตัดสินใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เราจะอยู่หรือว่าเราจะ ไปจากกันดีนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะจากหน้าไพ่แล้วนะคะเขาคนนั้นตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกค่ะเพียงว่าตอนนี้เขาต้อง เหมือน ปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะและรอให้คุณนั้นใจเย็นนะคะและให้เขานะคะคิดหาวิธีเพื่อจะจะเข้ามาหาคุณนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะและขอให้คุณนั้นนะคะได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ อะไรที่อภัยได้ก็ให้อภัยกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าให้อภัยไม่ได้นะคะคือแบบ จากจบแล้วก็จบได้นะคะเราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดค่ะเราก็คิดว่าเขาเป็นคนคนหนึ่ง ที่เคยเข้ามาในชีวิตเรานะคะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ขอแบบว่าไม่โกรธไม่เกลียดกันก็ ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะน้องหมีสีชมพูนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเขาคนนั้นตัดใจจากคุณได้จริงไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขานะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาณ ปัจจุบันนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะ แปดไม้เท้านะคะ หกถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะอืม สี่ดาบค่ะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะก็คือว่า คุณทั้งคู่นะคะเหมือน มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะแล้ว หกถ้วยนะคะคุณอาจจะเคยเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนนะคะที่กลับมาคืนดีกันนะคะที่เป็นคนรักตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ นะคะในอดีตนะคะคุณเคยเป็นคนรักกันนะคะหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณเป็นคนรักต่างวัยนะคะ นี่นะคะ มีเด็กเข้ามาด้วยนะคะเด็กถือเหรียญก็คือว่ามีความรู้สึกดีๆที่มามอบให้แก่กันนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะเหมือนเงียบหายไปอะค่ะ ไม่มีการคุยกันไม่มีการติดต่อกันนะคะ มันเงียบไปเฉยๆอะค่ะ มิวก็ไม่ทราบนะคะว่า คุณนั้นมีอ่าเรื่องราวทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะคะแต่อยู่ดีๆแล้วความสัมพันธ์นี้ มันเงียบหายนิ่งหายไปเลยอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะว่าความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วใช่ไหม เขาตัดใจได้จริงหรือเปล่านะคะ Temperance ค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ หกไม้เท้านะคะ อืม ราชาถือไม้เท้าค่ะ เขาตัดใจจากคุณได้จริงไหมนะคะ จากหน้าไพ่แล้วเขาตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ เพราะคุณนั้นนะคะเข้ามาเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเขานะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ นี่นะคะ ราชาถือถ้วยก็คือว่าเขายังรักคุณอยู่เลยค่ะ คุณนั่นคือความสำเร็จในชีวิตของเขานะคะ และราชาถือไม้นะคะ ก็คือว่าคุณนั้นมี passion ต่อเขานะคะ และเขาก็มี passion ต่อคุณ ก็คือหมายความว่า คือถ้าไม่มีคุณนี่เขาก็ ตัดใจไม่ได้อะค่ะ คุณนั้นนะคะเป็น เป็นเรื่องน่ายินดีในชีวิตของเขานะคะ กับการที่ว่าได้มาคบกับคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ แล้วทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นี้ค่ะ สองไม้เท้านะคะ สิบดาบค่ะ แปดถ้วยค่ะ สามถ้วยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือว่าคุณกับเขานั้นนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็คือว่าจะมีการส่องกันทางโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีการติดต่อกลับมานะคะทำให้คุณทั้งคู่นั้นนะคะ มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แย่นะคะ ค่ะ แล้วก็เหมือนว่าจะเดินจากกันไปก่อนนะคะ ก็คือว่า เดินหันหลังให้กันไปอะค่ะ เหมือนว่าเงียบหายแล้วเดินหันหลังจากกันไปนะคะ แล้วก็จะกลับมาค่ะ จะกลับมานะคะ การกลับมาครั้งนี้ก็คือแบบทำให้คุณทั้งคู่นะคะ ได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ได้มาสนุกสนานเฮฮาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ มัน เติบโตไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ คุณนั้นอาจจะเป็นความรักต่างวัยหรือจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ ที่รีเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แต่แล้วความสัมพันธ์นี้อยู่ดีๆก็นิ่งเงียบหายไปเลยค่ะ ไม่มีการสนใจนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ว่า เงียบหายไปจากคุณนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะเงียบหายไปจากเขาก็ได้นะคะ เป็นไวเบอร์ซ่าได้นะคะ คือไม่มีใคร สนใจอะค่ะความสัมพันธ์นี้เหมือนเหมือนเย็นชาแล้วเงียบหายไปจริงๆอะค่ะ ค่ะและเขาคนนั้นนะคะตัดใจจากคุณได้ไหมนะคะเขาตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้เขาเหมือนรอ อะไรให้ดีขึ้นมานะคะเพราะตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มาเยียวยา หัวใจของเขานะคะทำให้เขานั้นรู้สึกดีขึ้นนะคะเขายังรักคุณอยู่นะคะคุณคือความสำเร็จในชีวิตของเขานะคะเขาอาจจะมีเหตุผลบางประการนะคะที่ทำให้เขานั้น ต้องนิ่งเงียบหายไปก่อนนะคะค่ะและคุณเองนั้นก็เป็น คนที่มี passion ต่อเขามากๆเลยนะคะ ค่ะและทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือว่าจะ มีการส่องกันทั้งโลกออนไลน์ก่อนนะคะเกิดความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้เหมือนว่าคุณทั้งคู่นั้นจะต้องเดินหันหลังให้กันไปก่อนนะคะ ค่ะแต่บทสรุปแล้วนะคะคุณทั้งคู่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเจอกันในที่นี้นะคะกับ มาเจอกันแล้วจะพบแต่ความสุขนะคะ ความสุขความรื่นเริงนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้คุณทั้งคู่นั้น อ่ามีความสุขมากๆเลยนะคะเมื่อมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะจากหน้าไพ่แล้วนะคะมิวก็ แล้วแต่คุณนะคะขอให้คุณนั้นคิดและตัดสินใจเอาเองว่าควรจะไปต่อกับเขาดีไหมหรือจะคบกับเขาไว้เป็นเพื่อนดีนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่ สามนะคะน้องหมีสีเขียวนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาและยังไม่กดติดตามนะคะก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะและกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ จากหัวข้อคลิปนะคะเขาคนนั้นตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูสถานการณ์นะคะความรักความสัมพันธ์นะคะ Tower ค่ะว้าว สิบถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะรู้สึกว่า อ่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันเหมือน Tower นี่ก็คือว่าพังไปแล้วนะคะเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ปุบปับนะคะกระทันหันเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะอาจจะเป็น เรื่องราวที่ร้ายแรงนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้น มันเหมือนพังลงไปแล้วนะคะ ค่ะทั้งที่คุณกับเขานั้นนะคะเคยมีความสุขร่วมกันนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ค่ะและก็เคยมีความ รักให้แก่กันนะคะแต่ว่าอยู่ดีๆนั้น ก็ มาพังทลายลงไปนะคะแต่คุณกับเขาเองนั้น ยังคงมีเรื่องที่จะต้องให้มาพัวพันกันอยู่อะค่ะมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวพันกันนะคะสองเหรียญก็คือว่า ต้องมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนี่แหละค่ะคุณกับเขานะคะอาจจะมีความจำเป็นบางประการนะคะทำให้ต้องพบเจอกันอยู่อะค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อไปนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาตัดใจจากคุณได้จริงไหม เขาตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ สามเหรียญค่ะ ห้าดาบนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาตัดใจจากคุณได้จริงหรือเปล่านะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะความที่แบบว่า คุณกับเขานั้นนะคะมีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะคะ ค่ะและคำพูดของคุณนั้นนะคะอาจจะทำร้ายจิตใจเขานะคะคุณทั้งคู่อาจจะมีการ ฟาดฟันกันด้วยคำพูดนี่แหละค่ะ ทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ค่ะแต่เขาเองนั้นเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เลยนะคะนี่นะคะเด็กถือถ้วยก็คือแบบ คุณนั้นคือคนที่มาเติม สีสันในชีวิตของเขานะคะแต่ตอนนี้นะคะ เขาขอ อ่าอัศวินถือไม้เท้านะคะก็คือแบบ ข้อไปก่อนนะคะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะถามว่าเขาตัดใจจากคุณได้จริงไหมเขาก็ ตัดใจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะเพราะเขานั้นยังมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ เขายังชอบคุณอยู่นะคะเขายังรักคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณกับเขานั้นนะคะอาจจะมีการปะทะคารมนะคะเป็นคำพูดที่แบบ เหมือนรุนแรงอะค่ะ ค่ะเขาจึงถอยออกมาก่อนนะคะน่าจะถอยมาตั้งหลักดีละค่ะ ค่ะยังมีจะดูต่อนะคะและทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ สี่ดาบค่ะ เดวิลนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ สามไม้เท้านะคะ อืม ทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือว่า ก็จะเงียบอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่นะนะคะ อันนี้คือสี่ดาบนะคะ ที่จะนิ่งเงียบกันไปนะคะ The Devil เนี่ยก็คือว่าคุณกับเขานะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังไงก็ยังคงคิดถึงกันอยู่นะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกับเขานั้นน่าจะได้มีการมาตกลงอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามไม้เท้านี่คือว่า ต้องรอนะคะ ต้องรอการกลับมาของเขาอะค่ะ ค่ะพ้นการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันเกิดเหตุการณ์รุนแรงนะคะ ที่เกิดขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องพังลงไปนะคะ ทั้งที่คุณนั้นเคยมีความสุขด้วยกันนะคะ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะ ค่ะ มีความรักให้แก่กันมานะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือว่าคุณทั้งคู่นั้นก็คือยังไม่ได้แบบแยกย้ายกันไปอย่างถาวรนะคะ ก็คือว่ายังวนเวียนเข้าออกในชีวิตของกันและกันอยู่นะคะ ก็คือว่ามีสาเหตุบางประการนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขานั้นต้องมาเกี่ยวพันกันนะคะ มาพัวพันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่า เรื่องราวต่างๆภายในครอบครัวนะคะ ทำให้คุณทั้งคู่นั้นก็คือแบบ ต้องไปไปมาๆค่ะนะคะ ก็คือว่าเขานั้นก็ไปจากคุณไม่ขาด คุณเองก็ยังไปจากเขาไม่ขาดนะคะ มีเรื่องราวที่ต้องทำให้มาวนเวียนกันอยู่อะค่ะ ค่ะ และความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคุณนั้นเขาตัดใจจากคุณได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะด้วยเหตุผลบางประการนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเองนะคะ อาจจะได้เข้ามาเคลียร์กันแล้วนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่นั้นก็ฟาดฟันกันด้วยคารมอีกอะค่ะ ก็คือว่าเขาเองนั้นเขาก็เสียใจนะคะ กับเกี่ยวกับคำพูดของคุณนะคะ ทำให้เขาแบบเจ็บปวดอะค่ะ ค่ะ แต่คุณเองนั่นก็คือว่าคนที่เขารักนะคะ คุณมาเติมสีสันให้ชีวิตของเขานะคะ แต่เขาตอนนี้ต้องขอถอยก่อนนะคะ ถอยไปตั้งหลักนะคะ ค่ะ และความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะนิ่งเงียบอยู่อย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยเหตุผลที่คุณนั้นตัดกันไม่ขาดนี่แหละค่ะ ค่ะ จะได้มีการมาวางแผนคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ต้องรอเขานะคะ อ่า รอที่ว่าเขาจะกลับมาค่ะ ค่ะ พ้นการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอแสดงความดี ไอ้ขออภัยค่ะ ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเขาต้องถอยออกไปก่อนนะคะเพราะว่าคำพูดของคุณนั้นเป็นคำพูดที่รุนแรงมากๆเลยนะคะทำให้เขานั้นต้อง ออกห่างคุณไปก่อนนะคะ ค่ะและในความสัมพันธ์นี้นะคะยังไงก็จะมีการได้ ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะคุณกับเขานั้น ตัดกันไม่ขาดแล้วค่ะแต่ก็ต้องรอนะคะรอ รอเขาจะกลับมาค่ะแต่ถ้าคุณไม่รอเขานะคะคุณก็เดินหน้าต่อไปในชีวิตของคุณเลยนะคะ แต่ถ้าคุณรอนั้นคุณก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นสู้ๆนะคะและขอให้คุณนั้นได้พบความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย